สำหรับใครที่อยากจะเติมผ่าน คิว อาร์ Code ตอนนี้เติมได้เลย เพราะมีของสิทธิพิเศษมากมายของ คิว อาร์ Code รอคุณอยู่ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย วิธีการเติม คิว อาร์ Code นะครับผมง่ายมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำเกี่ยวกับแคมเปญของ คิว อาร์ Code ก่อนนะครับ Lover คิว อาร์ Code นะครับผม Top Up Reward นั่นเองนะครับ เป็นกิจกรรมซึ่งคนที่สแกน คิว อาร์ Code บ่อยๆ น่าจะรู้จักกันดีนะครับ อันนี้ผมมาแนะนำในส่วนที่ของผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ ไม่รู้วิธีการเติมเติมแบบไหนดีลูกพี่ พี่อยากเติมทางไหนได้บ้างนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เติมง่ายสะดวกไวแล้วก็ได้ของดีนะครับ ก็คือเติมผ่าน คิว อาร์ Code นั่นเองนะฮะ เติมผ่าน คิว อาร์ Code นะครับผมเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ คุณก็ได้รับของรางวัลเช่นกันนะครับผมเติมช่องทาง คิว อาร์ Code นะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบ บาทถึง หมื่น บาทได้เลยนะครับผมกิจกรรมตรงนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ หนึ่งกพนะครับผมจนถึงสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเก้า กพนี้นะครับผมย้ำว่ากพนี้นะ วิธีการเติมก็ประมาณนี้เลยครับ ของที่จะได้นะครับ ห้าสิบ บาทได้บัตร sub บัตรโรสบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของที่จะสำคัญจริงๆ ก็น่าจะมีเริ่มตั้งแต่ สามร้อย ขึ้นไปนะ สามร้อย เนี่ยจะเป็นของสำคัญจริงๆนะครับ ก็คือถอดแก้วนะครับได้ สอง ชิ้นนะฮะ แล้วก็ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย ขึ้นไปก็ของสำคัญเหมือนกันก็คือที่ขุดสว่านนะครับ ขุดสว่านหนึ่งหัว สาม ชิ้นนั่นเองนะครับผม หนึ่งพัน ขึ้นไปของดีขึ้นไปอีกนะครับ ก็ได้ของทั้งหมด สามสิบ ชิ้นด้วยกันนะครับผม แล้วก็ได้ส่องได้ส่องมา ห้า ชิ้นนะครับผม แล้วก็ได้สว่านสามมา หนึ่ง ชิ้นนั่นเองนะครับ สองพัน ก็จะมีประมาณนี้ครับ มีไข่แดง มีบวกเก้า มี อ่าที่ตกปลานะครับผมเบ็ดตกปลาสามนะฮะ แล้วก็จะมีไข่ม่วงฮะ เออ สามพันเนี่ยก็ของดีเหมือนกันนะครับ เป็นกล่อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใบบวกนะครับ ใบบวก skill นะครับ มีทั้ง Attack แล้วก็มี Defense เลยนะครับ ของ Legend นะครับ แพงนะเนี่ย ไอตัวเนี้ย แพงมากๆเลยนะครับ ขายได้เป็นหลาย M เลยนะ สามารถเอามาขายได้นะครับผมหลาย M เลยนะครับ อืม ไม่ว่าจะเป็นของ Legend หรือ Defense เนี่ยก็ขายได้นะครับ แล้วก็มีบัตร อ่า บัตร Hard Park ด้วยนะ บัตรแดงนะครับ บัตรแดง สิบสอง ชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีไข่ด้วยนะ Amazing Egg นะครับผม ห้า ชิ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ ห้าพัน ก็ของดีเลยครับ ของดี ดีมากๆ ดีตรงนี้คือดีมากๆนะครับ มีอ่าสุ่มแก้วนะครับ บวก สิบ ถึง สิบห้า นะครับ ถ้าคุณเปิดโอกาสได้เป็นสีขาวเนี่ย คุณขายได้เป็นหมื่นเลยนะ เปิดได้ สิบห้า ขายได้เป็นหมื่นเลยนะครับ เออ Amazing ก็ได้ สิบ อันนะครับ มีที่เปลี่ยนแร่นะครับ หนึ่งหมื่น ของดีที่สุดแล้วนะครับ untouch นะครับ Defense นะครับ หนึ่งชิ้นนะฮะ untouch Attack ฮะ หนึ่งชิ้นนะครับ ขายได้ประมาณเกือบ สิบ สิบ กว่า M เลยนะ สองใบเนี่ยคือ สิบ กว่า M นะครับ สิบ M ใน ในเงินไทยเนี่ยก็ประมาณราคาเอ่อ ประมาณ สามร้อยไหม สามร้อยถึงหกร้อย บาทตอนนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยใบหนึ่งเนี่ย ใบหนึ่งสามร้อยถึงหกร้อยเลยนะครับเนี่ย ประมาณนี้เลยนะ อืม มีบวก อ่า สุ่มแก้วอีกนะครับ สุ่มแก้วไม่รู้ราคานะครับ ว่าเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะไปดูวิธีการเติมกันนะครับ วิธีการเติมเงินง่ายเล็กนิดเดียวเองนะครับ เพียงแค่คุณกดเข้ามาที่ ตรงอ่าเติมเงินนะครับ กดมาที่เติมเงินนะครับ คุณก็จะเข้ามาในเว็บไซต์นี้แล้วครับ คุณก็กรอกรหัส ไอ ดี เรียบร้อยเสร็จสับเรียบร้อยหมดเลยนะครับ แล้วกดไปที่ คิว อาร์ Code นะครับ rate ตังก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ ห้าพัน ได้ ห้าสิบ บาทนะครับผม ห้าสิบ บาทได้ ห้าพัน ดี อี นะครับผมก็ rate ตังก็ประมาณนี้เลย ห้าร้อย ห้าร้อย บาทได้ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ดี อี นะครับผม เติม หนึ่งหมื่น ได้ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งแสน ดี อี นะ เออ มาวันนี้เดี๋ยวผมจะมาวิธีการเติมกัน เติมด้วย คิว อาร์ Code ผ่านช่องทางใดก็ได้นะครับ เลือกช่องทางได้หมดเลยนะครับ เป็น คิว อาร์ Code ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมเป็นพร้อมเพย์ดีกว่า อ่า พร้อมเพย์ คิว อาร์ Code ของกสิกรนะครับ แล้วกดยอมรับเงื่อนไขไปนะครับ <coughs> อ่า ผมสมมติผมจะเติม ห้าสิบ บาท อ่า ประมาณนี้ ห้าสิบ บาทนะครับ ก็กดสแกนได้เลยนะครับ สแกนแป๊บ แป๊บหนึ่ง กำลัง reload อยู่ อ่า โอเค ปึ๊บ อันนี้คือวิธีการเติมให้ดูเลยนะครับ เติมปุ๊บมันก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกครับ ก็อยู่ในในเกมนั่นแหละนะครับ พอเติมเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้มาครับ แสดงว่าคุณชำระผ่านเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จะขึ้นหน้านี้มาชำระผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ห้า ห้าพัน ดี อี นะครับผม แล้วก็ได้บัตร บัตรรถ บัตร hotel อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้มา อ่ะ ก็ไปดูในเกมกันเลยนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับในเกมแล้วนะครับ เรามาดูตังกันนะครับ ตังเราก็ได้ ห้าพัน นั่นแหละนะครับผม ส่วนของนะครับ ของก็จะมาจาก อ่า จากทางช่องจดหมายนั่นเองนะครับ กล่องข้อความรับ ไอ ดี นะ นี่เลยนะครับ ได้ของมาแล้วนะ ตามที่ ห้าสิบ บาทก็จะได้บัตรรถบัตร hotel นั่นแหละนะครับ ได้สองอย่างนะครับ ของ cash เราก็อยู่ในนี้นะครับ ผมสามารถซื้อของ cash ได้เลยนะครับ ก็ตามนั้นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าอยากจะเติมของใน cash แล้วก็เอามาขายต่อก็ได้นะครับ ผมก็ตามนั้นเลยนะครับ เติมในในส่วนของ ดี อี เนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มดีว่า แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ถ้าเติมเงิน หนึ่งพัน ขึ้นไปอ่ะคุ้มอยู่นะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ เติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปถึงจะคุ้มนะฮะ อ่า ถึงจะได้ของมาดีแล้วก็เอาของไปขายนะครับ เอาของใน cash ดี อี เนี่ย เอามาขายเป็นเงินเงินจริงก็ได้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค นี่คือการวิธี อ่า สแกน คิว อาร์ Code นะครับ สอนวิธีการเติมตังค์นะครับ เติมตังค์ผ่าน คิว อาร์ Code แล้วก็เข้ามาในเกมนะครับผม อ่าสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องขอกราบลาไปเท่านี้แหละนะครับผม บ๊ายบาย ปิ้ว